ตอนที่ดูฮายาเตะทุกครั้งน่ะเปิดไฟให้สว่างแล้วก็นั่งให้ห่างๆทีวีนะครับ
รู้ไหม
หือ
พ่อบ้านพวกเขาคือผู้รับใช้ พ่อบ้านพวกเขาคือผู้อุทิศตน พ่อบ้านพวกเขาคือผู้พิทักษ์ซึ่งดูแลการใช้ชีวิตของผู้เป็นนาย ถูกแล้ว นี่คือสุดยอดเรื่องราวบูล้างผลาญของเด็กหนุ่มที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสาวน้อยผู้หนึ่งนั่นเอง
ชื่อของผมคือฮายาเตะโลกนี้กำลังโดนปองร้ายอยู่
ชีวิตของแกเองก็โดนปองร้ายเหมือนกันแล้วฟะ
ฮายาเตะพ่อบ้านประจันบาน
ตอนถึงเธอจะพูดว่าเห็นกาลเวลาก็เถอะแต่มันคงเป็นภาพหลอนก่อนตายซะมากกว่า
ฮะ โอ้อิซึมินี่นะ มาเร็วกว่าที่คิดอีกแฮะกำลังเป็นห่วงอยู่เชียวว่าเธอจะหลงทางหรือเปล่าอ่ะ
ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงนะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะฉันน่ะหลงไปแล้วล่ะ
อ่ะ งั้นหรอกเหรอ
ที่มาถึงเนี่ยเพราะคนที่น่าจะเป็นพ่อบ้านคนใหม่ของนากิเขาพามาส่งนะจ๊ะ
เอ๊ะเจอฮายาเตะด้วยเหรอ
เขาสวมโค้ทแคชเมียร์ใหม่เอี่ยมด้วยล่ะ
อ๋อคงจะเป็นฮายาเตะคุงจริงๆนะคะเนี่ย
แต่ว่าถ้าไม่รีบทำอะไรเขาอาจจะตายจริงๆนะ
เอ๊ะอิตาฮายาเตะไปเอี่ยวกับเรื่องยุ่งๆอีกแล้วเหรอ
ก็รู้สึกว่าจะเป็นไปได้นะคะ
แย่แล้วสิฮายาเตะอยู่ในอันตรายไปช่วยกันเถอะมาเรีย
เพราะให้สวมของที่ไม่ควรสวมหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมเพราะว่าหวัดนะคะ
แต่ก็จริงนะที่เป็นวิกฤตครั้งแรกหลังเริ่มชีวิตพ่อบ้าน
เพราะแคชเมียร์นั่นเหรอ เอามาเรียรีบไปเถอะ
ฮัตชิว แต่ว่า ถ้าไม่ทำอะไรกับโค้ดนี่แล้วก็คงไม่ได้กลับคฤหาสน์ชั่วชีวิตแง่เลยเออหรือจะกู้เงินนอกระบบดีอะ ไปซื้อโค้ดตัวใหม่ไม่สิมันไม่ได้แก้ปัญหาให้ดีขึ้นเลยนี่นะ
เอ้าอายาสกินี่
เออ
ไม่ได้เจอกันสักนานนะ
ใช่
นี่พวกคุณ
ทีมงานชุดเดิม
ชุดเดิมไม่มีอะไรปักหัวแล้วด้วย
คนแสนดีที่พยายามจะพาผมไปทัวร์สวรรค์ทางใต้ไม่ใช่เหรอครับนะ
อย่ามาอธิบายอะไรแบบนั้นกลางเมืองสิเขินแย่เลยอ่ะ
อะไรกันเนี่ยฮะยังไม่มองอีกเหรอไม่ได้แช่ง
ครับ
แต่ว่านะถ้าไม่เอาเรื่องธุรกิจมาเกี่ยวฉันเองก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันคนอย่างแกหรอกนะ
เอ๊ะ
มาเจอกันแบบนี้คงมีวาสนาชักพาไปหาอะไรกินกันดีไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงมันอยู่ได้ไง
ฮะ เฮ้ยอายาสกิไอ้พวกนั้นมันใครนะ
ไม่เห็นต้องถามเลยนี่ครับนี่มันมาเฟียชัด
ๆงี้นี่เองเลยเพื่อนร่วมอาชีพสายวิชาเดียว
ก็นึกแต่แรกแล้วว่าแกมันน่าสงสัยเป็นแบบนี้เองอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะเปล่านะ
เฮ้ยไอ้แว่นแกมีธุระอะไรกับเด็กฉันวะ
เอ๊ะผมเป็นพวกคุณตอนไหนอะ
ใช่แบบนี้นี่เองไม่ว่ายังไงก็อยากจะเห็นเลือดอย่างนั้นสินะ
ไม่รู้หรอกนะว่ามาจากแก๊งไหนแต่ห้าวใช้ได้เลยนี่หว่า
เดี๋ยวดิดูตัวอีกทีนี่เราโดนลากเข้ามาเอี่ยวกับเรื่องใหญ่แบบนี้ตอนไหนอะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยแทนที่คุณมาเรียจะโกรธจะโดนประเทศเคืองซะก่อนละมั้ง แล้วยิ่งกว่านั้นอะจะทำให้พวกคุณหนูต้องพลอยเดือดร้อนด้วยสิ ต้องรีบชิ่งหนีไปจากที่นี่ก่อนละ
เฮ้ยจะตัดช่องน้อยไปไหน
เย้ย
อายาสกิแกอย่าบอกนะว่าจะทิ้งเพื่อนแล้วเพ่น
แล้วผมไปเป็นพวกคุณตอนไหนล่ะครับ
ว่าไงนะคิดจะทิ้งเพื่อนเพื่อเอาตัวรอดแบบนี้เนี่ยนี่แกยังเป็นคนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ
คนอะไรเลือดเย็นเป็นบ้าเลย
เอ๊ะทางนั้นก็พานผมด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้หมอนี่นะ
คงต้องเชือดมันทิ้งลูกเดียวแล้วนะ
อ๋อแบบนี้เองเหรอเราคงตายวันนี้สินะ เฮ้ย นี่มันวันอะไรกันนะ ถ้ารู้ว่าเป็นแบบเนี้ยตอนที่กลับไปคฤหาสน์จะไปขอโทษคุณมาเรียตรงๆก็ดีแล้ว
เอาไงพี่
เดี๋ยวให้มันคิดก่อนเออ
ใจร้อน
นั่นสินะ ถ้าหากว่ารอดกลับไปได้ ไว้ไปขอโทษตรงๆดีกว่า
เก็บมันเลย
เข้ามาเลย
เอามาสิว่ามาไหน
หัวช้าๆอะไรอยู่อ่ะรีบๆไปกันเถอะ เฮ้ยถ้ามัวช้าๆอยู่แบบนี้แล้วก็ฮายาเตะถูกดาบนับไม่ถ้วนทิ่มแทงเข้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
คงไม่หนักหนาสาหัสแบบนั้นมั้งคะแต่โค้ทตัวใหม่คงไม่เหลือชิ้นดีแล้วล่ะค่ะ
อย่าห่วงเลยอย่าดูถูกฮายาเตะนะ
ไม่หรอกเสื้อโค้ทน่ะเละไปแล้วนะคะ
เฮ้ย งั้นเหรอสมเป็นฮายาเตะจริงๆ
ที่เสื้อโค้ทขาดเพราะว่าฉันแท้ๆเลยแต่กลุ้มใจถึงขนาดนั้นแปลว่าเขาจริงจังกับงานพ่อบ้านของนากิจริงๆนะ
เฮ้
พอพูดแบบนั้นแล้วฉันรู้สึกโกรธเรื่องเสื้อโค้ทขาดไม่ลงแล้วล่ะค่ะ
เออฉันไม่ได้โกรธเพราะเรื่องแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วล่ะอ๋อ
แหมกลับมาได้จังหวะเลยนะคะเนี่ย
ฮะไม่ไหวเลยนะแต่เนี่ย
อ๋อดีจังนะที่ยังกลับมาได้แบบเป็นๆนะ
มารีเองก็อย่าไปโกรธฮายาเตะล่ะ ต้อนรับหมอนั่นอย่างอบอุ่นด้วยนะ
ค่ะถ้านากิว่าอย่างนั้นแล้วก็
จะว่าไปฮายาเตะนะพูดถึงฉันอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
ก็อย่างนั่นไงน่ารักหรือว่าน่าเอ็นดูนะ
เอ๊ะเออคืออะ ที่จำได้นะตัวเล็กเอาแต่ใจแถมยังหัวดื้อพออาละวาดแล้วใครๆก็หยุดไม่อยู่เลย
เจ๋ง
กลับมาแล้วครับคุณหนู
อืม
เออ ทำไมล่ะทำไมถึงปิดประตูล่ะครับคุณหนู
หนวกหูตาบ้าบ้าบ้า
อ่า
ตายเถอะใช้ไม่ได้เลย
แต่ว่าอ่อนโยนแล้วก็น่ารักมากนะ
เรื่องแบบนั้นเนี่ยฉันว่าน่าจะบอกให้เร็วกว่านี้หน่อยนะคะ
และด้วยเหตุนี้ชีวิตอันแสนบัดซบของพ่อบ้านเงินกู้จึงดำเนินมาถึงจุดจบในที่สุด
อย่าอย่าอย่าเล่นกันแรงๆแบบนี้สิครับ
อืมอ่า อืม อืมอืมอ่า เฮ้ยเฮ้ย ร้อนจังเลย
ขอโทษนะครับที่ต้อง
หืม
ทำให้ลำบากแบบเนี้ย
สามสิบแปดจุดเก้า องศาไข้หวัดครับไม่ผิดแน่นอน
ให้ตายสิแค่โดนอากาศหนาวนิดๆหน่อยๆแล้วถึงกับเป็นหวัดแบบเนี้ยจะปวกเปียกไปหน่อยละมั้ง
แต่ว่าจะปวกเปียกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะโดนใครบางคนขังไว้ข้างนอกในสภาพเปียกไปทั้งตัวตั้งกี่ชั่วโมงซะแบบเนี้ยก็ต้องเป็นหวัดนะสิคะ
เอ๊ะเอ๊ะเออ เออ
เออ
เออเอย
อืม
อะไรเล่าแบบนั้นก็เหมือนกับว่าฉันเป็นคนร้ายนะสิ
ทรมานหรือเปล่าคะฮายาเตะคุง
เอาเรื่องเลยครับ
อืม อืม
เออ
หนวกหูหนวกหูหนวกหูอย่าจ้องด้วยแววตาเหมือนเป็นลูกก่อเกิดไร้ใจของเคนโรดเดี๋ยวนี้เลยนะ ที่ไม่สบายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสุดวิสัยตอนนี้ก็พักให้สบายก่อนแล้วกันนะ
อ๋อครับ
เอ่อมิลเชคนะคะน่าจะทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ไม่ละค่ะ ถึงจะบอกว่านากิซ้ำเติมที่ปิดประตูขัง
เอ้ย
แต่ต้นเหตุจริงๆก็คือฉันเองนะคะ
ในความคิดของอิซึมิ นี่คือความตั้งใจที่จะช่วยนากิ
ก็จริงอยู่นะครับที่คุณหนูเป็นคนซ้ำเติม
เอ้ย
คุณอิซึมิน่ะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันกับคุณหนูสินะครับ ตัวผมเองต่างหากที่เข้าใจผิดไปเป็นโยชน์
อืม ไม่ละค่ะ อย่าคิดมาก
งั้นผมขอดื่มนี่เลยนะครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าจะถูกปากหรือเปล่านะคะ
อร่อยมากเลยนะครับเนี่ย
ดีจังเลยที่รสชาติถูกปาก
นี่คงทำเองสินะครับ คุณอิซิมิทำอาหารเก่งนะครับเนี่ย
ก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่าเก่งหรือเปล่าอ่ะ แต่อย่างน้อยก็เป็นผู้หญิงนี่คะ
เอ้ย ความคิดที่ผู้หญิงต้องทำอาหารเป็นน่ะมันเป็นความคิดที่ผิดนะอิซึมิแง่คิดล้าสมัยแบบนั้นน่ะเอาตัวรอดในยุคของธุรกิจข่าวสารไม่ได้หรอกนะ
ตอนที่นากิเอาคำพูดยากๆมาใช้น่ะหมายความว่าจะพยายามกลบเกลื่อนบางอย่างค่ะ
กึกเอ้ย
รู้ดีสมกับที่รู้จักกันเลยนะคะ
ยังไงก็เหอะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดน่ะชายหญิงเท่าเทียมกันแล้วพอพูดแล้วฮายาเตะยังไม่ทานข้าวกลางวันสินะ
เอ๊ะอ่าครับ
ดีล่ะงั้นฉันจะทำข้าวต้มแบบสุดฝีมือให้ทานเป็นกรณีพิเศษเลยก็แล้วกัน
เอ๊ะ
เสียงที่เหมือนไม่พอใจนั่นอะไรอะฮะหรืออยากพูดอะไรอะว่าไม่อยากทานอาหารฝีมือฉันนั่นเหรอฮะ
เปล่าครับรู้สึกปลื้มจนจุกลิ้นปี่เลยครับ
ดีมากงั้นเตรียมใจรอแล้วกันมิสเตอร์โกะกับแมนฉันอ่านจนครบทุกเล่มใช่นะไม่มีอะไรที่ฉันน่ะจะทำไม่ได้หรอก ไปกันเถอะทามะ
มะเหมียว
แกก็ทำเสียงเหมือนไม่พอใจด้วยเหรอฮะ
เหมียว
ฉันจะไปเตรียมยาเคลือบกระเพาะเอาไว้ให้นะคะ
พยายามเข้านะคะ ท่านฮายาเตะ
อ๋อครับ
ด้วยเหตุนี้การเฝ้าพยาบาลของคุณหนูนากิจึงเริ่มขึ้น
ไม่นะคุณหนูก็ดูมั่นใจซะขนาดนั้นน่ะ อาหารคงไม่แย่มั้ง
ฮายาเตะกลับไม่รู้สึกเลยว่าตนมีแววจะไม่หายป่วย
อะไรกันซาคุนี่เธอยังอยู่อีกเหรอ
อืม ฉันเกิดหิวขึ้นมาตอนที่นั่งดูดีวีดีดาวเทาเพลินๆน่ะ
งั้นจะให้ชิมอาหารที่ฉันทำสักก่อนงั้นละกัน
เอ๊ะเออจริงสิยังมีดีวีดีที่ไม่ได้ดูอยู่นี่นา
จะไปไหนอ่ะ
เกย
แต่ว่าฉันอุตส่าห์ลงมือทำทั้งทีอยากจะทำรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์จังเลยนะ
และนี่คือกับดักแรกสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เอาอ่าว
รสชาติที่เร้าใจเหมือนโดนกระแทกปากโอ้ยน้ำส้มเนี่ยดีกับร่างกายสินะ
เอ้ยยุ่งเลยสิถ้าต้องกินอาหารฝีมือนากิแล้วก็มีสักกี่ชีวิตก็ไม่พอหรอก
ไอ้เจ้าฮายาเตะถ้าจะมองสละมัง
นี่ซากุยะว่าไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขอโทษจริงๆนะคะคุณอิซึมิ
ค่ะ
เออคือว่าดูเหมือนฮายาเตะคุงจะสร้างความเดือดร้อนให้นะคะ
ไม่ละค่ะเดือดร้อนอะไรกันนะแต่ว่าสมกับเป็นคนที่นากิของฉันจับตามองเขาอ่อนโยนกับฉันมากเลยนะคะ
อ๋อ หรือว่าฮายาเตะคุงจะไปติดอาการป่วยที่แย่กว่าไข้หวัดเข้าซะแล้วล่ะคะเนี่ย
いらっしゃいませ、ご主人様。
มา มา มา
อ้าวเสร็จแล้วล่ะฮายาเตะทานด้วยใจนะเพราะฉันภูมิใจกับจานนี้เชียวนะ
อ้าวดูดีกว่าที่คิดอีกแฮะ อาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ งั้น ผมขอทานเลยนะครับ หนุ่มเออเยอะเนเนนี่มันกับปริมาณเกลือผิด รสชาติเหมือนข้าวหมักแปลกๆแถมข้าวก็ยังไม่สุกดีและมีหนำซ้ำเหมือนจะได้กลิ่นน้ำยาล้างจานที่ใช้ในครัวด้วยสิ
เป็นอะไรไปฮายาเตะ
นี่ยังเรียกว่าอาหารได้เหรอ
เออรู้ว่ารสชาติมันไม่อร่อยเหรอ
เออเออเออ
ในบางครั้งลูกผู้ชายนั้นก็มีความมุ่งมั่นแม้จะต้องดันทุรังก็ตามที
อร่อยมากเลยล่ะครับ
เด็กดีทั้งหลายอย่าเลียนแบบนะจ๊ะเพราะอะไรนะเหรอก็เพราะน้ำยาล้างจานมันไม่ใช่ของกินยังไงล่ะน้อง
เออ งั้นเหรอเขายังชั่วหน่อยไม่ค่อยสบายใจเพราะไม่ได้ลองชิมแต่ก็อร่อยสินะ
ครับยอดเยี่ยมเลยล่ะครับคุณหนู
ที่มันอร่อยต้องเป็นเพราะใส่น้ำมันเป็นรสชาติแฝงแน่เลย
เงงั้นเองเหรอครับ
ยังมีอีกเยอะเลยทานอย่าให้เหลือนะ
ว้าวอร่อยโอ้ไม่
<laughs> ฮายาเตะนี่ตะกละจัง
การตอบสนองความหวังของผู้เป็นนายนั่นคือสิ่งที่พ่อบ้านพึงกระทำ
อย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้นใส่นี่ลงไปเพราะนึกว่าเป็นน้ำมัน
เงะ
การตอบสนองความหวังของผู้เป็นนายนั่นคือสิ่งที่สัตว์เลี้ยงพึงกระทำ
เงย
เอออิ่มแล้วเหรอครับ
โอ้ทานสักเกลี้ยงเลยนะถ้าทางจะหิวน่าดูเลยสิงั้นฉันจะเอานี่ไปเก็บก่อนละกันนอนพักตามสบายเลยนะ
Yes sir ปกติก็ซวยเป็นอาจินอยู่แล้วแต่วันเนี้ยทำไมมันเร้าใจเกินเหตุพิกล เออ
ถ้าฝืนเกินไปแบบนี้เดี๋ยวก็ตายจริงๆกันพอดีแล้วค่ะ
คุณมาเรีย
จริงๆเลยอุตส่าห์ทานซะหมดจนได้นะคะ
เอ๊ะ
ก็เด็กคนนั้นเนี่ยใส่น้ำยาล้างจานเพราะนึกว่าเป็นน้ำมันนะสิคะ
อ๋อครับ
เอ๊ะ
แต่ว่านี่เป็นอาหารที่คุณหนูตั้งใจทำเต็มที่เพื่อผมแท้ๆและอีกอย่างดีใจนะครับที่มีคนคอยมาเฝ้าไข้แบบเนี้ย
แล้วคุณแม่ของคุณฮายาเตะคุงไม่เคยมาเฝ้าไข้ตอนที่กำลังป่วยเลยเหรอคะ
<laughs> แม่ของผมน่ะต่อให้ลูกไข้ขึ้นหรือว่าเจ็บหนักก็เถอะ เขาจะทำเป็นเมินแล้วก็ไต่ถังวิ่งเข้าหาความฝันลูกเดียวแบบนั้นแหละครับ
เออ
เฮ้ย
แบบนั้นมัน เด็กคนนี้แล้วก็พูดเรื่องหนักๆได้หน้าตาเฉยเลยฮะ เออแต่ยังไงก็เออวันนี้นอนพักให้สบายนะคะ
ครับผมก็ง่วงแล้วล่ะ
งั้นก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ฮายาเตะ ขอบคุณนะ
เออ จะทำอะไรเหรอครับคุณหนู คือว่ายื่นหน้ามาใกล้แบบนั้นอ่ะมันนอนไม่หลับนะครับ
หนวกหูฮายาเตะบ้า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 
เออคุณหนูทำไม
ไง หนวกหูอย่าตาบ้า
ที่เขาพูดกันบ่อยๆว่าคนดีมักจะตายเร็ว ตอนนี้พอจะรู้เหตุผลซะแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
และแล้ว วันมหาสวยของพ่อบ้านยาจกก็สิ้นสุดลงแต่ทว่า
ได้นอนไปคืนนึงไข้ก็หายเรียบร้อย เมื่อวานนี้ทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ก็ต้องพยายามหน่อยละโอ้
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เอ๊ะ อ๋อเอออรุณสวัสดิ์ครับ
วันนี้อากาศดี เหมาะจะซักผ้ามากเลยนะ
เอ๊ะอ๋อครับนั่นสิครับ
<laughs> อ้าวตายจริงเป็นถึงพ่อบ้านของซันเซนอิงแท้ๆแต่ไทยมันเอียงอยู่นะคะเนี่ย ต้องดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้ผู้เป็นนายอับอายสิคะ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะ
เออเออ
เออ
เออ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เออเออเออ เออ ใครนะ
มีคนแปลกๆในคฤหาสน์เหรอคะ
ครับสวมชุดเมดคนละแบบกับคุณมาเรียแล้วก็ใส่แว่นด้วยครับ
อืม มีจุดสังเกตอื่นอีกไหมคะ
นั่นสินะครับถ้าจะให้พูดก็ดูเหมือนจะเปี่ยมความสามารถแต่ว่าซุ่มซ่ามตามธรรมชาติเลยล่ะครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าเป็นเธอก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ฮายาเตะคุงช่วยทำความสะอาดช่วงเช้าหน่อยนะคะ
ครับ
อ๋อ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีแขกอีกคนมาด้วยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอเขาก็พามาที่ห้องรับแขกหน่อยนะคะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้วเหรอครับ
คนบ้านทาจิบานะมาที่นี่เหรอ
ค่ะ เหมือนเห็นคุณซากิอยู่ที่นี่ เอส พี คงให้เธอเข้ามานะคะ
คลาสนี่ชนะมีผู้บุกรุกในคฤหาสน์จัดการซะให้เรียบร้อยล่ะ
ฮะ
นั่นละไม่ต้องเลือกวิธีถ้าหากทำให้ไม่ถึงตายได้ฉันอนุญาตให้ใช้ปืน
เออคือว่า
เอาเป็นว่าจัดการให้เร็วที่สุดก็แล้วกันแค่นี้นะ
แล้วกันไม่เห็นต้องไล่ตะเพิดกันเลยนี่คะ
ก็ฉันไม่อยากให้ฮายาเตะรู้เรื่องนี้นี่นา
ถึงจะบอกว่ามีแขกคนอื่นอีกก็เถอะ เออ
เฮ้ยทำไมโลกมันไม่แตกๆไปสักทีนะ
ยังยังไงเนี่ยเด็กที่รำพึงเรื่องอันตรายออกมาแบบเนี้ยอะเออ
ฮะแกเป็นใครเนี่ยอย่าเอาหน้าตายาจกมาทักชาวบ้านเขาเซ่เจ้าบ้า
เออเออจริงสิหรือว่าจะใช่ เด็กที่ท่าทางอวดเก่งคนเนี้ยเป็นแขกที่คุณมาเรียพูดถึงหรือเปล่านะ
เฮ้ยบ้าจริงรู้สึกแย่ชะมัดเลย รู้สึกเบื่อๆยังไงไม่รู้แกลองดิ่งทะเลสาบนี้ให้ดูดิ
อ๋อครับเออเอ๋
มีช่องโหว่
โอ้โอ้ว้าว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  เออว้าวเออ
ถ้าเป็นพ่อบ้านก็หลบการโจมตีแค่นี้ให้พ้นสิไอ้คนปวกเปียกแบบนั้นน่ะไม่มีปัญญาปกป้องเจ้านายหรอกนะ
ว้าเออว้าว ว้า ว้าว ว้าว รอเดี๋ยวสิครับ
อะไรกันเล่ามีปัญหาอะไรหรือไงเนี่ยฮะ
เปล่าครับมีคนบอกว่าถ้าเจอแขกก็พาไปที่ห้องรับแขกด้วย
เฮ้ยไม่โกรธเหรอเนี่ยโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้นะ
ชินแล้วล่ะครับ
นายน้อยมาอยู่ที่นี่เองเหรอคะ
จะอยู่ไหนมันก็เรื่องของฉันสิ
นายน้อยเหรอ
แต่ว่านายน้อยคะมีอะไรอยากถามนะคะ
ฮะถ้าเป็นพี่ชายคนนี้ฉันไม่รู้หรอกนะ
เปล่าค่ะไม่ใช่เขาหรอกค่ะ เจ้าหุ่นที่อยู่ข้างหลังนายน้อยนั่นอะไรเหรอคะ
ฮะ อะไรกันลอยได้แบบนี้ มีนอฟไรเหรอ
ปี๊บปี๊บค้นพบเป้าหมายจะต้องทำการกำจัดระบาดนาวกำจัด
เอ๊ะ
กำจัด
เอ้
กำจัด
ย
กำจัด
เอ้ย
นั่นมันอะไรอ่ะ
ก็เพราะไม่รู้ถึงได้ถามนายน้อยยังไงล่ะคะ
เยอะ
แล้วฉันจะไปรู้เรื่องหุ่นเสียงเพลงของซันเซ็ตอิงได้ไงเล่า
กลิบกลิบ กลิบ
เป้าหมาย
กลิบกลิบ
เหรอข้างหน้าก็มีเหรอ
เฮ้ยจะยังไงก็ไม่รู้ล่ะแต่ในฐานะพ่อบ้านตระกูลซันเซงอิงต้องพาแขกไปส่งที่ห้องรับแขกอย่างปลอดภัยจับให้แน่ๆนะครับ
นี่นาย
สบายใจเถอะครับในฐานะพ่อบ้านตระกูลซันเซนอิงแขกต้องปลอดภัยไว้ก่อน
แต่แกน่ะอย่ามาแบกชาวบ้านทั้งที่ตัวเปียกสิฟ้า
เอ๊ะ
จะใช่ค่ะมามาแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงง่ายๆแบบเนี้ยอันธพาลนี่ค่ะเอ้ย
เออเออขอโทษนะครับ
แย่จริงเลยปล่อยตรงนี้
เยอะเอ้ย
ไม่ได้
นะปล่อย
เอ้ย
นะครับ
ปล่อยสิ
เอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ถ้าดิ้นกลางอากาศแบบนี้แล้วก็เย้ยว้า
อ้อย
เออก็จริงอยู่นะคะ ที่ฉันขอร้องให้ช่วยพาพวกเขามาที่ห้องรับแขก แต่ว่าไม่เห็นต้องมาทางหลังคาเลยนี่คะ
ขขขอโทษครับ
ก็บอกว่ามันเย็นไงเล่า
อุ้ย โธ่ปล่อยสักทีสิคะถ้าเป็นเจ้าสาวไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
อ่า แล้วทั้งสองท่านเนี้ยเป็นใครเหรอครับ
เอ๊ะ เอออะ
เฮ้ย
เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อทาจิบานะวาตารุคุงนะคะ เขาเป็นคู่หมั้นของนากิค่ะ
เอ๊ะ
เด็กหนุ่มปริศนาที่มาเยี่ยมเยียนนากิ วาตารุและซากิผู้เป็นสาวใช้และอิซึมิ วาตารุเป็นคู่หมั้นของนากิจริงเหรอ ตอนต่อไปของเรื่องราวที่รุดหน้าอย่างรวดเร็ว ในวงกตใต้ดินอันกว้างใหญ่ของโตเกียวจะบู๊กับ underground แล้วครับ เออหืมแต่ช้าแต่มีอีกคนนึงน่ะ
บ้าไปแล้วแบบนั้นน่ะ อะไรของนาย
ไว้ต่อกันตอนหน้า
もし僕の夢が君の心傷つけてたら、その想いはいつか僕がもらうよ。大切なものに震えながら駆けずり回って背負う痛みに日々は無意味に過ぎた。追いかけたままで追い越され続け、途方に暮れる風、君のどこに触れたらいいかも探した。守りたいよ君だけは強く、欲望の輪が力遠ざかって、いつかすべて手に入れる、それが君と僕の夫婦。涙も全部預けるよ。
นากิกับ
ฮายาเตะกับเครือข่ายพ่อบ้าน
เครือข่ายพ่อบ้าน
สวัสดีครับอายาสกิฮายาเตะครับ
ฉันซันซันเองนากิ
ช่วงนี้ที่เริ่มตั้งแต่วันเนี้ยเป็นช่วงที่มีไว้ทำอะไรครับ
เป็นช่วงติดตามฮายาเตะที่กลายเป็นพ่อบ้านชั้นยอดและเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ
ความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่เนี่ย
ว่าแต่เพลงที่ดังอยู่นี่มาจากไหนนะ
อ๋อเป็นเพลงที่อาจารย์คนดังแต่งให้เพื่อเป็น image song กับผมนะครับความรู้สึกที่อยากปกป้องคุณหนูน่ะอัดแน่นเต็มเพลงเลยละครับ
เอ้ยแบบนี้เองเหรองั้นฝากด้วยนะฮายาเตะ
ครับคุณหนู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แกเป็นพ่อบ้านคนใหม่ของนากิสินะ
ครับผมชื่ออายาสกิฮายาเตะนะครับ
ไหนๆก็ไหนๆมาดูกันก่อนมื้อเช้าสักหน่อยเป็นไง
อ๋อพวกเซเลบเนี่ยเขาตบตีกันตั้งแต่ตอนเช้าเป็นเรื่องปกติเหรอครับ
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่อยากจะทำเท่ละมั้ง ยังไงก็ซัดให้หงายเงิบเลยแล้วกัน
ตอนหน้าพ่อบ้านประจันบานการต่อสู้ของลูกผู้ชาย
เตรียมใจไว้แล้วใช่ไหมไอพ่อบ้านบ้าเอาไปกิน
ตอนหน้าก็ service ครับ service